ครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศการจัดอบรม เชิญวิทยากรภายนอกนะครับ มาให้ความรู้แก่ผู้เรียนนะครับ ในระดับของช่างเนาะนะครับ ที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ตรงนี้เป็นการจัดอบรมของวิทยาลัยเทคโนโลยีพรหมพิสัยนะครับ ซึ่งวันนี้ทางวิทยาลัยเนี่ยได้รับเกียรติจากนายช่างสุรชัยนะครับ ซึ่งเป็นช่างที่มีความชำนาญนะครับ ด้านการซ่อมรถทุกรุ่นก็ว่าได้นะ ซึ่งวันนี้นายช่างเนี่ยได้นำอุปกรณ์มา ช่วยในการสาธิตนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการวิเคราะห์เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สามตัวนะที่ผมเห็นนะนะครับ ตัวนี้ก็ราคาประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งเวลาต่อเข้าที่เครื่องตัวตัวรถเนี่ยนะครับ มันจะอยู่บริเวณฝั่งพวงมาลัยเนาะอยู่ใต้ตรงนี้ครับเห็นไหมนะครับ มันจะมีจุดเสียบอยู่นะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ จากนั้นพอเรา สตาร์ทเครื่องนะครับ ไอตัวกล่องตัวนี้มันก็จะทำการวิเคราะห์นะครับ จากนั้นก็จะส่งเข้าที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ ซึ่งตัวนี้ทางนายช่างก็ทำการ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์นะครับ ซึ่งการ ใช้งานพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่นะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ในการซ่อมจะต้องใช้พวกกล่องพวกนี้นะในการวิเคราะห์นะครับ ส่วนใหญ่ที่มีอุปกรณ์ประเภทนี้จะเป็นร้านใหญ่ๆนะครับ หรือศูนย์เท่านั้นนะนะครับ ถ้าร้านเล็กๆจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่าราคามันแพงเนาะ นะครับ ตัวหนึ่งอาจจะประมาณสัก หกเจ็ด หมื่นนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเป็นอุปกรณ์มาพร้อมโปรแกรมนะครับ มันเป็นทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์ทำงานร่วมกันนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัวรถเนี่ยนะครับ สามารถวิเคราะห์ออกมาได้เลย เช่น เครื่องยนต์มันขึ้นรูป เครื่องยนต์เงี้ยนะครับ มันวิเคราะห์ออกมาได้เลยว่าจุดนี้มันตัวไหนเสียหาย อ่านะครับเนี่ยจุดเสียบนะครับ อันนี้ผมเอากล้องถ่ายให้ดูเนาะให้เห็นชัดเจน นะครับ ซึ่งวันนี้นายช่างเดี๋ยวจะทำการสาธิตให้ดูด้วยนะครับ เวลาการใช้งาน นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นายช่างได้เปิดศูนย์บริการหรือร้านซ่อมนะครับ อยู่บริเวณที่อำเภอโพนพิสัยนะนะครับ ติดอยู่กับสี่แยกโพนพิสัย นะครับ อยู่หน้าเทศบาล ตำบลโพนพิสัยนะ ชื่อร้านสุรชัยเซอร์วิสนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนี้เขาได้จำลองให้ดูนะครับ อยู่ที่หน้าปัดรถ ตอนนี้รูปขึ้นรูปเครื่องยนต์ กับรูปแบตเตอรี่รูปเบรก เอ บี เอส เนาะนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยนะครับ เมื่อเราเสียบสายพอสตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไอ้โปรแกรมตัวนี้มันจะทำการวิเคราะห์ออกมาเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เขากำลัง run ให้ดูอยู่ นะครับ สาธิตให้ดู นะ ท่านไหนที่อยู่ในโซนหนองคายหรือโพนพิสัยนะครับ อยากซ่อมรถผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้านสุรชัยเซอร์วิสนะ นะครับ รับรองว่าคุณภาพในการซ่อมนี่ คับแก้วเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านายช่างนี่เคยผ่านเป็นช่างของศูนย์บริการของโตโยต้ามาก่อนนะครับ ซึ่งได้ผันตัวออกมาเป็นอาจารย์สอนด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาเปิดอู่ด้วย อ่า ซึ่งตอนนี้กำลังใช้โปรแกรมใช้ไอตัวกล่อง ในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่ง ไอ้กล่องตัวนี้นายช่างบอกว่าสามารถ เช็คได้กับรถทุกรุ่นนะครับ มันจะเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะให้เลือกประเภทของรถ นะครับ รุ่นของรถ จากนั้นปีของรถ อ่า จากนั้นมันจะทำการวิเคราะห์ read ออกมาเลยว่าตอนนี้นะครับ แต่ละประเภทแต่ละอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ หรือการทำงานของหัวฉีดเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยหลังจากวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เจอจุดปุ๊บเขาจะทำการปรับแต่งนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่มันขึ้นก็คือช่างเขาวางยาไว้ก็คือเขาถอดอุปกรณ์บางตัวออก พอใส่เข้าไปเขาทำการเช็คแล้วว่าเออตรงนี้มันมันทำงานผิดพลาดนะเขาก็ทำการแก้ไขให้ดูครับ พอทำการแก้ไขให้ดูเสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมตัวนี้มันจะทำการ read ค่าก็คือเคลียร์ค่าที่มันอยู่ตรงหน้าหน้าปัดรถออกนะครับ มันจะไม่ค้าง อ่าซึ่งนายช่างก็บอกว่าโปรแกรมพวกนี้มันสามารถทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะราคาแพงนิดหน่อยนะครับ อ่ามันมันจะราคาแพงหน่อยก็คือ ต้องต้องเป็นร้านใหญ่ๆเหมือนกับที่ผมว่านะครับ ถึงจะมีอุปกรณ์พวกนี้ นะครับ ซึ่งตอนนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีพลพิสัยก็ได้สั่งอุปกรณ์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยนะนะครับ เป็นอุปกรณ์พวกนี้ร่วมเหมือนกัน นะครับ นะซึ่งนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้ไป นะครับ อ่า เนี่ยครับกล่องตัวนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะครับ รถที่นำมาสาธิตให้ดูมีอยู่สองรุ่นนะที่ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ มี Honda Jazz นะครับ Honda Jazz น่าจะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Tiger นะครับ โปรแกรมที่กำลังใช้ตรงนี้ผมดูนะ เป็นของ อรถ Honda นะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยด้วยนะนะครับ แต่โปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนั้นเป็นภาษาอังกฤษ ต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษออกนะ แต่ตัวนี้เป็นของ Honda เนี่ย มันจะเป็นภาษาไทยเลย นะครับ พอเราต่อเข้าไปปุ๊บ มันจะทำการวิเคราะห์แต่ละจุดแต่ละจุดออกมาเลย นะครับ ตัวนี้นายช่างเขาทำการสั่งตัดการทำงานของอุปกรณ์แต่ละตัวให้ดูด้วยนะครับ เช่น เวลาเรา อยากรู้ว่าหัวฉีดเครื่องยนต์มันทำงานดีไหมเนี่ย เขาสามารถสั่งตัดให้ดูได้เลยเนี่ย โปรแกรมตัวนี้มันสามารถสั่งตัดการทำงานได้นะครับ พอสั่งตัดปุ๊บเครื่องมันจะสั่นเลยนะครับ เช่นถ้าเครื่องยนต์มันทำงานไม่ครบสูบเนาะ มันฉีดแค่ปกติมันจะมี สี่สูบใช่ไหมนะครับ มันหัวฉีดหยุดทำงานสูบหนึ่งอย่างเงี้ย มันทำงานแค่สามสูบ เครื่องก็จะสั่นเลยครับ อ่า เหมือนกับผีเข้าเลย อ่า นายช่างเขาทำการทำการให้ดูโดยการสั่งตัดแล้วก็สั่งสั่งให้มันทำงานคืนน่ะนะครับ เราจะเห็นอาการเลย เช่นรถลูกค้าเอารถเข้ามาแบบนี้อาการเกิดแบบนี้เนี่ยใช้โปรแกรมตัวนี้สามารถวิเคราะห์ได้เลย ถือว่าสุดยอดนะในการอบรมตัวนี้นะครับ นายช่างสุรชัยนามเกียรตินะครับ ก็ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ